สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ขอนำเรียนเชิญทุกท่านมาที่ วัดเกาะแก้วเวฬุวัน อำเภอลาดสารจังหวัดฉะเชิงเทรา หรือ เป็นวัดที่มีชื่อ ตามเรื่องนิทานอีสปว่าวัด พระรถเมลีซึ่งมีลานพระรถชนไก่และถ้ำนาง12อยู่ที่นี่ ก็เป็นต้นกำเนิดที่คู่กันกับ เรื่องพระรถเมลีคือใครที่มาวัดที่นี่ที่มีประเพณี คู่กันก็คือเรื่องแสดงความกตัญญูครบ 12 เดือนนะครับ วันนี้เรามาในงานทอดกฐินประจำปีซึ่งเป็นวันตรงกับ 15 ค่ำเดือน 12 เป็นวันสุดท้ายตรงกับวันเพ็ญเดือน 12 ด้วย เรามาแนะนำที่โต๊ะแรกครับเราจะไปเชิญโต๊ะอาหารกันก่อนที่นี่จะเป็นโต๊ะอาหารที่เลี้ยงแขกผู้มีเกียรติที่มาในงานนะครับก็มีคุณครูของที่โรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวันเป็นผู้ ดูแลนะครับมารู้จักกับคุณครูก่อนนะครับคุณครูนิจพรแล้วก็ ต่อไปครับ
ร้านนี้ถั่วแปบแป้งสด
ครับ ก็มีถั่วแปบนะครับ อร่อยมากเกือบหมดแล้ว ถั่วแปบกับอะไรหน้าเนี่ย
ขนมแก้ว
ก็ หันหน้าหน่อย ร้านขนมปังไส้สังขยาใบเตยนะครับ ไส้สังขยาชาไทยสังขยานมสด ไส้แยมสตรอเบอรี่ไส้แยมส้มไส้แยมเนยนมสดนะครับ อ๋อหมู่15หมู่5อบต.นายประธานสภานะ นี่ยำขนมจีน ของคุณอารี คุณสุนีคุณรัศมี ยำขนมจีนนะ ครับมีใบมะตูมแขกนะ นอกนั้นก็จะอม ตัวเองนะครับ
ยำขนมจีนนะจ๊ะ
ในดงน้อย อ๋อสาวอบตนะครับ ครับตอนนี้ร้านคุณ เปิ้ลคุณปุ๊พร้อมกันนะก๋วยเตี๋ยวไอศครีมนะครับ
ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ไม่ฝากตัวแทนมาค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
หนูยกไปให้เพื่อนฝั่งนู้นนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ อันไหนคนไหนป้าแต๋ว
ป้าแต๋วไม่มาค่ะ
ป้าแต๋วฟาร์มเหรียญทองนะฟาร์มเหรียญทองอยู่ใกล้ๆที่ว่าการอบต
ใช่ค่ะ
บางคานะครับ นำก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยง อ๋อร้านเดียวกันก๋วยเตี๋ยวมีทั้งเส้นธรรมดาแล้วก็เส้นหมี่เหลืองนะ ขนมปังปิ้ม คุณปุ้มนะครับคุณปุ้ม ตรงนี้คุณนิรนุชดุลยสิทธิ์ ลูกชิ้นทอดนะครับ อันนี้ทำเองใช่ไหมลูกชิ้น อ๋อทำเองครับ
อร่อย
ทำจากอะไรฮะ
กินยั่วๆจ้า
มะพร้าวน้ำวุ้นของ คุณ อินทิรานะครับคุณอินทิรา พร้อมคณะนะครับโอ้ชุดใหญ่นะครับตอนนี้6 คนเลย อันนี้ผัดซีอิ๊วของใครฮะ เจตาแพรวนะครับ ยางปุ่มนะอันนี้คุณกัญญาพรกับคุณ สาธิตนะโดนัทขนมโดนัท อันนี้เป็น คุณเพี้ยนคุณดานะครับส้มตำขนมจีน
ข้ามค่ะ ทางข้ามบ้านทางข้าม
ของทางข้ามนะครับทางข้ามหมู่12
อันนี้แล้วน้ำอะไรเราใส่พริกไทยเปล่า ซื้อเอง สมชายกินตระกูลจ้ะ
ร้านของ
ตายค่ะ แล้วอ่ะ จำได้ไหม
ที่ไปที่งานนะ งานแต่งงานสาวๆอะนะ สาวๆกับหนุ่มๆที่ใกล้ๆใกล้ๆที่นู่นอ่ะ
แล้วเป่าปีอ่ะแล้วเป่าปีที่เคยมาขอ ไม่ได้แล้ว
เออ
ของหนูค่ะ
ร้านดื่มชาเขียวนะครับของ ไอศกรีมปั่นเองนะครับ นี่ของผู้ช่วยเด่นคุณฝน ทอดมัน หนังไก่นะหนังไก่ทอด ของ สี่สาวนี่อยู่ร้านเดียวกันมั้ง บอกชื่อหน่อยไหม บอกชื่อหน่อยไหมบอกชื่อหน่อยไหม ร้านนี้ปิดชื่อเป็นความลับนะ ไม่บอกชื่ออันนี้ น้ำสมุนไพรฮะเจ้าของไม่อยู่ ให้สี่สาวดูแลแทน ร้านคุณแพงนะครับ คุณแพงทิพวรรณ มะม่วง น้ำปลาหวาน ร้านของ คุณน้อยคุณนกส้มตำนะครับ แล้ว อ๋อนกอยู่นู่นนะครับกำลังครองครกอยู่ <laughs> กำลังดูแลครกอยู่
ร้านอะไรคะ เนียงน้ำปลาหวานค่ะ วันนี้ป้ายเขาตกหล่นไปค่ะ
ทองม้วนนะครับขนมจีนน้ำยา ถ้าใครมาที่นี่ก็เหมือนได้ดื่มสมุนไพรนะครับน้ำยา จากกระชายแท้ ครับอันนี้ของพรชิดาขนมปังปิ้งนะครับ ของสามสาว นักปิ้งขนมปัง คุณจำหลัดนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมู นะก๋วยเตี๋ยวหมูนี่แต่ให้คนทานนะ ครับแม่ประเทืองขนมจีนนะครับ มีขนมจีนน้ำยาน้ำข้นนะ คุณสนานกล้วยทอดนะ
ปลาระเบิดค่ะพริกยั่วๆค่ะ
อย่างอร่อยเลยนะครับเนี่ย น้ำอัดลมครอบครัวพิมพาทองนะครับ ครอบครัวพิมพาทอง ใช่อบต.ธงนะครับพิมพาทอง อ๋ออันนี้ครัว วันลีนะครับข้าวเหนียว ไก่ย่าง นี่ก็ ครอบครัวช่างเหวียงนะครับ น้ำส้มเกล็ดหิมะ นุดีกับ รองธานินนะครับ นุดีกับออโต้ โดนัทนมสดนะ
ค่ะโดนัทนมสดหมดไปแล้วค่ะ
ครับร้านนี้ก็คุณพยาวคุณยิ้มคุณศักดิ์ข้าวเหนียวไก่ย่างหมูย่างนะ กำลังย่างนะ ครับทีมแม่บ้านอยู่ข้างล่าง ทีมผู้ช่วยอยู่ข้างบนนะ
ยืนไม่ไหว ขา
ครับสวัสดีครับ ชื่อร้านไม่มีเนาะ แนะนำตัวเองแล้วกัน ชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้อง
อันนี้น้ำมนต์ค่ะ
นี่ มาช่วยวัดตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะ ครับช่วยกันนะครับสามคน คนทอดคนหนึ่งนะครับ คนทอดคนหนึ่งใส่ถุงคนหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ร้านของสมปองปากหม้อนะครับ แล้วก็น้ำส้ม แล้วก็ ตรงนี้ ร้าน อะไรเอ่ย ร้านนุ้ยน้ำ กาแฟสดนะครับกาแฟสด ก็ขอยุติตอนแรกไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ